สวัสดีทั้งคู่นะดาร์ก
สวัสดี
สวัสดีค่
กับเพลง
ครับ
ะ
นะ เราเรียนแสดงความยินดีด้วยทั้งคู่ติด
ขอบคุณ
ขอบคุณ
คณะ
ครับ
ค่ะ
แพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ผมเองก็เคยเป็นอาจารย์สอนอยู่หลายปี
อืม
พอมีว่าที่นักเรียนแพทย์ขอนแก่นเนี่ย ก็ดีใจ ก่อนจะถามเรื่องความสำเร็จของตัวเองนะ อยากจะถามทั้งคู่เป็นไงไปดูขอนแก่นมาแล้วเป็นไง
เมืองใหญ่มากแล้วก็เหมือนกรุงเทพเลย
ใช่ครับแบบ facility มีครบทุก
ดาวว่าไง ครบ
ใช
อย่างเลย
ทุกอย่าง
่
ไม่ต่างอะไรจากกรุงเทพอะไรเงี้ย
มีหลายคนเขาไม่ยอมสมัครเขานึกว่าขอนแก่นไกลปืนเที่ยงเนี่ยดาร์กจะว่าไงก่อน
อืม
ตอนแรกผมก็แอบคิดว่ามันไกลแบบอยู่ต่างจังหวัดแต่พอไปจริงๆแล้วเหมือนมันก็อำนวยความสะดวกได้ทุกอย่างเหมือนกันเลยอะไรเงี้ยนะไม่ได้
อืม อืม อืม
รู้สึกว่าอยู่ยากอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกสบายด้วยซ้ำใช่
แล้วเพลงว่าไง
เหมือนกันค่ะเมืองมันค่อนข้างใหม่แล้วก็จริงๆไปกลับจากกรุงเทพแค่30นาทีเองไม่นานเลย
ก็จริง
<laughs> ใช่
นะจริง สองคนนี้เลือกเก่ง ทำไมถึงเลือกขอนแก่นเอาเพลงก่อน
ส่วนตัวแล้วหนูชอบพื้นฐานนะหนูชอบตัวโครงการตะวันฉายของขอนแก่นอยู่แล้วค่ะเคย
มันเป็นโครงการอะไร
ดูมาตลอดเป็นโครงการเกี่ยวกับเหมือนคนที่เป็นปากแหว่งเพดานโหว่ค่ะที่เขาไม่ได้มีโอกาสได้รับการรักษาแล้วเหมือน
อ๋อโอเค อ่าฮะอ่าฮะ
โรคนี้มันต้อง follow up ตลอดแล้วหนูก็สนใจด้านนี้มาตลอดแล้วพอหนูดูของขอนแก่นค่ะเขามี
อ่าฮะ อืมอืม ครับ
มูลนิธิโครงการตะวันฉายหนูก็เลยเออน่าสนใจก็เลย
อ๋อตะวันฉายจำได้แล้วรู้แล้วอืมอืมอืม
ศึกษาขอนแก่นเรื่อยๆค่ะ
อ๋อก็เลยตั้งใจเลือกคนระดับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าผมเห็นว่าขอนแก่นกำลังจะมีโครงการเปิดโรงพยาบาลใหม่เป็น medical hub ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยครับ
ใช่กี่ชั้นตึกนั้น
ซึ่ง จำได้ว่ามีประมาณ4,000เตียงอะไรอย่างนี้เลยนะใช่แต่จำไม่ได้ว่ากี่ชั้นครับแต่รู้ว่าเยอะมากเลยครับ
อืม
รู้ไหมตึกนั้นลงทุนเท่าไหร่
น่าจะหลักพันล้านเลย
หลายหลายพันล้านเกิดในยุคที่ผม
ใช่
ดูแลกระทรวงศึกษาอยู่อะ
อ๋อตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเหรอครับ
อืม
มันต้องวางแผนนาน
อืม
นะเรียนขอนแก่นก้าวหน้ามากเลยใช่ไหม
ใช่ถือว่าพัฒนาเยอะมากครับ
ใช่
รู้ว่าขอนแก่นเนี่ยเป็นที่แรกๆที่พาเปลี่ยนตับของประเทศด้วยนะ
อืม
แล้วก็มีความสามารถสูงไม่แพ้
อืม
ที่กรุงเทพเลย
ใช่
อยู่นิวตันมานานเท่าไหร่
<laughs> อยู่นิวตันตั้งแต่ม.5 ค่ะ
ก่อนที่จะมานี่อยู่โรงเรียนไทยหรืออินเตอร์
อยู่อินเตอร์ค่ะ
นะ
ก่อนมาอยู่ทั้งไทยแล้วก็อินเตอร์เลยครับ
ทั้งไทยและทั้งอินเตอร์ ถ้าถามเพลงก่อนนะถ้าไม่ได้มานิวตันคิดว่าจะติดไหม
โอ้โหก็แอบอาจจะเครียดขึ้นนิดนึงเพราะว่าด้วยเรื่องเวลาด้วยเราแบบที่นิวตันเขา flexible เขามี
อืม
พี่พี่พี่อาคาซุปพี่ซุปแล้วก็ทุกๆคนเลยที่คอยดูแลอยู่ตลอดถ้าเป็นโรงเรียนปกติก็อาจจะแบบว่าไม่ได้รับโอกาสได้มากขนาดนี้ค่ะ
อืมอืม อืมก็ต้องลุ้นมากเลยใช่ไหม
ใช่ต้องลุ้นมากกว่านี้
อืม แล้วดาร์กอะ
ใช่ รู้สึกว่ามัน flexible มากกว่าแล้วก็รู้สึกว่าดูเหมือนด้วยความที่โรงเรียนก็มีสอน BMAT กับ IELTS อะไรอย่างนั้นอยู่แล้วด้วยครับทำให้รู้สึกว่ามันง่ายขึ้นเหมือนวิชาที่เรียนมันตรงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ทีนี้ถามดาร์กก่อนนะ หลายคนเขาบอกว่าจะเข้าหมออะไรต้อง flexible ต้องเรียนหนักๆเรียนเยอะๆดูจะตอบยังไงอ่ะ
อืม นี่ผมคิดว่าหมอมันไม่ได้มีแค่วิชาการอย่างเดียวแล้วมันต้องมีกิจกรรมด้านอื่นๆบ้างอะไรอย่างนั้นนะครับเช่นเราต้องไปลอง
อืมอืมอืม
shadow ดูบ้างว่าเราอะอยากเป็นแพทย์จริงๆไหมเรียนไหวไหม
ก็ไปแชร์โดเสาร์อาทิตย์ก็ได้
ผมคิดว่าเรียนหนักไปถ้าเราเหมือน adapt ความรู้ที่เรียนมาใช้ไม่ได้มันก็ไม่มีประโยชน์ครับ
อ่ะแล้วเพลงอ่ะ
เหมือนกันค่ะรู้สึกว่าการเรียนหมอจริงๆไม่ได้อยู่ที่วิชาการน่าจะเป็นที่ hand on มากกว่าอย่างเช่นตอนแรกหนูก็คิดว่าหมอเป็นแบบหนึ่งแต่พอไป
อืม อืม
shadow ติดๆกันแบบหนึ่งอาทิตย์อะไรอย่างนี้ก็เข้าใจมากขึ้นว่าอ๋ออาชีพแพทย์มันเป็นอย่างนี้นะเราเข้ากับอาชีพนี้ได้มากน้อยแค่ไหนมันจุดที่สำคัญคือที่เราได้ลองลงมือทำจริงมากกว่าค่ะ
ทีนี้คำถามที่อยากจะถามจริงเลย ถ้าจะให้บอกว่าสิ่งเมื่อกี้ตอบผมมาหลายอย่างแล้วว่ามี supervisor มีความ flexible นะ ถ้าจะบอกว่านิวตันเนี่ยให้คุณค่าคือ ช่วยให้หนูเดี๋ยวเพลงเข้าหมอได้เนี่ย ตรงไหนคิดว่าเพลงว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
ที่นิวตันช่วยที่สุดเลยนะคะหนูคิดว่าเป็นการที่ดึงเสน่ห์ของตัวเราออกมามากกว่าให้พอร์ตเราโดดเด่น
อืม เหรอ อ๋อ
เหมือนพี่ซุปเขาก็จะคอยบอกว่าเออจริงๆเพลงเด่นตรงนี้มากเลยนะลองแบบไปเสริมไหมแบบทำให้มันโดดเด่นยิ่งขึ้นไปอีกแทนที่จะเอาแบบทุกๆอย่างเด่นทุกด้านเลยแต่เขาพยายามดึงเสน่ห์หนูออกมาให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ
อืมอืม นิวตันเขาวางแผนสำหรับ
ใช่ค่ะ
หนูแต่ละคนเลยใช่ไหมแม้กระทั่งเรื่องพอร์ตอาดากอะ
ใช่
ผมชอบที่ว่าเหมือนตัวนิวตันมีพี่ซุปแล้วก็มีทีมงานเบื้องหลังที่ดีโดยเฉพาะตัวเอกสารอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า
อืม
อืมอ
ตอนเหมือนื
ม
แบบว่าตอนขอใบปพขอเอกสารต่างๆก็ได้รวดเร็วอะไรเงี้ย
เร็ว
อืม
มันทันทีอะไรเงี้ย
อืม เออหลายคนเขาบอกผมเรื่องพวกนี้อะมันสำคัญยังไง
เพราะผมคิดว่าเหมือนบางทีด้วยความที่พอมีพี่ซุปที่คอยตรวจเช็คว่าเราลืมเอกสารอะไรไหมอย่างเงี้ยครับมันทำให้เราไม่ลืมแล้วก็สมัครได้หลายที่มากขึ้น
อืม อืม ยูเคยได้ยินที่คนอื่นพูด ว่าเป็นเพราะออกเอกสารช้าทำให้พลาดที่นู่นที่นี่มีบ้างไหมในโรงเรียนอื่นๆอืม
ใช่มีบ้างครับแบบเพื่อนบางคนก็ไม่ได้เรียนแบบไม่ได้สมัครเข้ามหาลัยบางที่เพราะเอกสารออกไม่ทันหรืออะไรอย่างนั้นก็มี
ในโรงเรียนอื่นนะ
ใช่ครับก็มี
อ๋อ
ใช่
บ้างครับ
โอเค ก็ตรงนี้ขอบคุณมากดีมากเลย ทีนี้ผมอะสอนอยู่สองคนแล้วผมจำได้แม่นสอน MMI
<laughs>
ถามจริงมีประโยชน์ไหมเพลง
โอ้ส่วนตัวเลยหนูคิดว่าค่า medical ethics ของหมอทีคือช่วยมาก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 เลยค่ะ
เออช่วยยังไงช่วยยังไงเอามีหลายคนบอกแบบนี้
เพราะว่า เหมือนพอได้ไปลองสัมภาษณ์จริงๆของขอนแก่นนะคะหนูรู้สึกว่าเออพอหมอทีเตรียมมาได้โหดแล้วก็ให้คิดรอบด้านหลายมุม
อ่าฮะ อืม
เหมือนว่าเหรียญไม่ได้มีสองด้านมันมีแบบหลายด้านให้เราคิดมากกว่านั้นไปอีกมันทำให้เรามองไปหลาย step จนเจอคำถามอะไรมันก็เหมือนตอบได้ครอบคลุมแล้วมันก็ไม่น่ากลัว
อืม คือไม่จำเป็นต้องตรงคำถามเป๊ะๆเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อแต่พอหนูเข้าไปตอบนี่หนูแบบ แสดงกรรมการเห็นว่ามันคิดได้หลายมุม
ใช่ค่ะ
ดีใจละดัก
ใช่ครับรู้สึกว่าสิ่งที่ได้มาเหมือนคำถามอาจจะไม่ได้เป๊ะทุกที่อยู่แล้วครับแต่ว่าสิ่งที่ได้คือเหมือนได้ความ
อืม อืม
confidence แล้วก็ได้เหมือนการมองหลายๆมุมแล้วก็ตอบคำถามที่มันมั่นใจแล้วก็แบบมีไหวพริบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ารู้สึกโดนกรรมการถามแล้วไม่ได้รู้สึกกดดันมากขนาดนั้นครับ
อืม อ๋อ อืม อันนั้นเตรียมดีกว่าไปติว
ใช่รู้สึกว่าท่อง
MMI มีคนติวด้วยนะ
รู้สึกว่าการท่องแบบ pillar เยอะๆรู้สึกว่าไม่ได้ช่วยมากขนาดนั้นใช่
มีคนท่อง ethics ไปตอบด้วยนะ
ใช่มีครับ
มี
ไหนเล่าให้ฟังเป็นยังไงเพื่อนเพื่อนเราที่โรงเรียนเองเขาท่อง
เหมือนบางคนเขาก็ท่องแบบ four pillar ไปเลยตอบ
ethics
แบบ
all four pillars beneficence อะไรพวกนี้ใช่ไหม
หลักการ ใช่อย่างนั้นแบบเป๊ะๆไปเลยครับรู้สึกว่าแบบนั้นผมรู้สึกว่าเรารู้ดีกว่าก็จริงแต่ถ้า
ใช่
อืม
เราจำไปเลยมันจะดูแบบมันเหมือนเป็นการท่องมากกว่า
อืม
ใช่
ผมว่า ก็ถ้าให้ผมสรุปนะ เราสองคนเนี่ยเหมาะเป็นหมอแล้ว ได้ตามฝัน
ขอบคุณค่ะ
อยากเป็นหมอสาขาอะไรเพลง
อยากเป็นหมอมีอยู่3อันที่ดูไว้ก็คือหมอ skin ค่ะแล้วก็หมอสูหมอเด็ก
อ่าฮะ เหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคมาลาดากัน
ที่สนใจไว้ก็คืออยากเป็นจิตแพทย์เหมือนคุณหมอทีเลยครับใช่
จริงเปล่า เหมือนผมเลย
แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเรียนยากแค่ไหนอะไร
เพราะอะไร
เพราะรู้สึกว่าเหมือนคนไทยแล้วก็หลายๆคนในทั่วโลกครับมีปัญหาทางด้านสุขภาพจิตเยอะขึ้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่เราควรจะหันมาสนใจเยอะขึ้นด้วย
อืม ดีดี ขอนแก่นก็เข้มแข็ง ค่อนข้างจะเข้มแข็งแล้วก็ มีความผูกพัน ดีมาก ถ้าอยู่จะอยู่ต่อจนเทรนจบ จิตแพทย์ก็ดี
ได้
แต่ถ้ามีความสามารถนะไปเรียนต่อเมืองนอกได้ก็ยิ่งดี ขอคำถามสุดท้ายนะทำไมเพลงถึงตัดสินใจมานิวตัน
เพราะว่าตอนแรกหนูดูไว้ใช่ไหมคะหลายๆที่แต่ว่ามองว่านิวตันเนี่ยดูเป็นโรงเรียนที่น่าสนใจเพราะเด็กเขาจะมีแบบออร่าบางอย่างออกมา
อืม เหรอ
น่าจะเป็นความที่เขามั่นใจในตัวเองไหมคะ
อ่าฮะ
แล้วตอนนั้นหนูค่อนข้างเป็นเด็กที่ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ก็เลย
เหรอ อยู่ดูไม่ออกเลยนะอยู่บอกอยู่ไม่มั่นใจ
<laughs> หนูไม่มั่นใจมาก่อนแล้วก็พอมาอยู่นิวตันเหมือนสังคมหล่อหลอมรวมถึง
อืม อืม
มีหลังบ้านที่ดีเช่นที่ดักบอกก็คือใบปพออกไวเอกสารตรวจสอบ
อืม อืมอืม
ครบถ้วนอะไรอย่างเงี้ยหนูมองว่าถ้า
อืม
basic เรายังไม่ผ่านเนี่ยเรายื่นอะไรไม่ได้หรอกก็เลยมองว่านิวตันนี่แบบเป็นโรงเรียนที่
อืม
flexible แล้วก็ช่วยหลายๆด้านมากๆเลยค่ะ
ดัก
เพราะว่าตอนนั้นเหมือนผมก็หาโรงเรียนใหม่เหมือนกันแล้วทีนี้ วันนั้นมี Open House พอดีก็เลยมา Open House ของนิวตันแล้วตอนนั้นก็มีรุ่นพี่ขึ้นมาพูดน่าจะเป็นพี่จาจาแล้วก็รู้สึกว่าแบบอุ๊ยเขาดูเก่งมากเลยอะไรเงี้ยนะ
อืมอืม อืมอืมอืม
ก็เลยคิดว่านิวตันน่าจะมีอะไรแน่ๆเขาถึงเลือกมาที่นี่อ่ะ
อืม
แล้วพอศึกษาปุ๊บก็มีวิชาการที่แบบอ๋อมีสอน BMAT สอน IELTS สอนวิชาที่เยอะจริงๆอะไรเงี้ยครับรวมถึงแบบว่าพาไปทำ port ทำกิจกรรมต่างๆอะไรเงี้ยด้วยครับ
ถ้าอนาคตแวะมากรุงเทพ อยากมาช่วยน้องที่นี่ด้วยไหม
ได้ครับ
ได้ ค่ะ นิวตันมีแบบเสน่ห์ของตัวเองที่แบบบางอย่างที่แบบเราหาที่ไหนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเช่นสังคมพี่ซุปที่น่ารัก
หาที่ไหนไม่ได้ เออ อ่าฮะ
พี่อาคาซุปแบบดีๆที่แนะนำเก่งๆอะไรเงี้ยมันก็อยู่ที่ สังคม shape เรามากกว่ามันถึงก๊อปไปมันไม่สามารถเอา
ใช่
identity ตรงนี้ออกไปได้อะค่ะ
ยูก๊อป MMI ผมได้ไหม
อุ๊ยไม่ได้เลย <laughs> ของหมอทีคือแบบ
อืม
ดีจริง
<laughs> อ่ะดัก
ส่วนผมคิดว่าถ้าเรามีโรงเรียนที่เหมือน flexible มากขึ้นหลายๆที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นข้อดีไปในตัวด้วยมันทำให้การศึกษาไทยเหมือนเป็นทางเลือกได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม คือถ้าดักเคยฟังผมก็ตอบลักษณะแบบดักอะ ขอให้ก๊อปให้เหมือนเนาะ
ใช่ถ้าก๊อปก็ก๊อปให้มันดีๆ
อืม
เออ
อะไรอย่างเงี้ยนะใช่
ก็ขอบคุณมากนะสองคน ยินดีด้วยจริงๆนะก็
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
เราก็ดีใจนะ
ขอบคุณครับ
เวลาลูกศิษย์เราโดยเฉพาะไปที่ที่ผมเคยอยู่ แล้วผมก็มั่นใจผมอยู่ขอนแก่นรวมๆก็7-8 ปี
โอ้
นะ ก็ดี
ได้ครับ
นะ เห็นสังคมที่ดี ขอบคุณมากขอให้โชคดี
ขอบคุณครับ